มาไล่พออีหลา
พ่อรักหนูมากนะลูก
พอบ่ได้เบิ่งนี่นอนบ่หลับ
ดูหนู
บ่ได้เบิ่งนี่นอนบ่หลับ
สุดยอดเลย ดูลูกน้ำตาไหลทุกครั้งเลย
บ้านหอบฝันเนาะ
เปลี่ยนผู้หอบ
บ้านหอบฝัน พอบ่ได้เบิ่งนอนบ่หลับเด้อ
พี่ครับซาวร่วมเหลือท็อปสาม เดี๋ยวไปแจกกัน
เศร้าแล้วบัดนี้
เด็กตาดำดำก็พูดมสามยกกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องเพียงลำบาก ออกเดินตามฝันมาหวังสักวันให้คนที่ข้าง มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจะคำแค่บุญหมอ สามอย่างนั้นสิ่งใจที่ บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนแค่ผ่านเอ็มมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาตกอยู่หลัง เหมือนฟ้า บันดาลถ้าฝันเมารถลง ที่ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ดีใจ ต้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงกับเขาวงหมอลำ หัวหน้าหนทางที่ลาหมอลำพอลองได้บอก ไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เป็นกลางตัวตั้งใจ บอกถึงว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเหมือนบ่ลำเทื่อมี FC น้ำเขา ยังอีก หอบเอาความฝัน มาตกอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาล พาเหมารถมา ส่ง ที่ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ฉันดีใจ ต้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงใจเกี่ยวของเราดอก หัวหน้าเพิ่นพา ลาพอลำขอลองได้บ่ น้องกายพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เป็นที่รักไว้รักษา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเกมนี้ เอ ฟซี นำเขา กราบลงตังลูกบ่าวใจเชียร์งานสาว ผู้หอฝัน มาลัง หา บังเอิญมันได้ค่ะอาจารย์ ครับผม ครับเอง
ของมอนิเตอร์ลองขึ้นนิดนึง
หามิกหาตู้อยู่ครับแป๊บนึงครับ ตู้หนาอยู่ครับ
โอ้ยแดงอย่าจมสิ อ๋อบ่เป็นหยังดอก คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจก เป็นคนสวย สวยและยังน่ารักอีกสวยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน งานในคนในที่มองผ่านมาเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีถูกไหม ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่ทนไปวันวัน สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวรู้ตัวแล้วเธอ ขนาดแม่ใช้เม็ดพริก10 เม็ดแค่11แล้วเราเล็กกัน หนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยนะ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ ตัวจริงไม่ต้องชมหรอกนะนะก็เป็นตัวเราไม่ใช่นางเอก คนเป็นเสน่ห์แอบเปิดเผยของเราน่ะหรือสวยแบบของแท้ ไอ้ที่ว่ามันนอกกระซังเอามันชื่อว่านางมานารถแท้ ไอ้ผู้ที่ว่าก็แล้วแต่เราจะนอนแท้ เอาตัวแม่สักอย่าง สวยนะสวยอยู่เลย สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ โอ้ย ขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์ค่ะด้วยนะคะ
โอเคเนาะโอเคไหม แม่โอเคเนาะ